ชมไฮไลท์กันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยนะคะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเต็มของเราเนี่ยนะคะ โอ้โห น่าสนใจจริงๆเลย แต่ว่าช่วงแรกนี้นะคะ เราไปดูข่าวกันก่อนค่ะ ในช่วง เจ็ด วัน รอบสัปดาห์มีกิจกรรมหรือว่ามีความหลากหลายอะไรในวงการงานขายที่เกิดขึ้นบ้าง เชิญชมค่ะ
บริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิต จำกัด มหาชน นำโดยมิสเตอร์ไบรอัน สมิธ กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สานต่อความสำเร็จสู่ปีที่ สิบสาม โครงการ อลิอันซ์ อยุธยา จูเนียร์ โกคาร์ท แอดวานซ์ เทรนนิ่ง เดินหน้าสร้างจิตสำนึกขับขี่ปลอดภัยในกลุ่มเยาวชนผ่านกีฬาโกคาร์ท พร้อมส่งเสริมสู่เส้นทางนักกีฬาตามรอยรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในสนามแข่งขันระดับโลก ล่าสุด เปิดสนามให้เยาวชนอายุระหว่าง แปดถึงสิบเอ็ด ปี จำนวน หกสิบ คน ร่วมฝึกทักษะการขับขี่ปลอดภัยค่ะ
เป็นความภูมิใจของบริษัทค่ะในการที่จะมีโอกาสสนับสนุน แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งที่ดีๆ แล้วก็สนุกสนานแบบนี้ค่ะ
บริษัท แอมเวย์ ประเทศไทย จำกัด นำโดยคุณรัตนา ชาญรา ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด เปิดตัวเครื่องกรองอากาศแอตโมสเฟียร์ ณ โรงแรมโนโวเทลสยามสแควร์ ซึ่งเครื่องกรองอากาศดังกล่าว ได้รับรองคุณภาพจาก สาม สถาบัน อาทิ British Allergy Foundation Energy Star และ เอ แฮม ว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่าเครื่องกรองอากาศในห้อง ไอ ซี ยู ทั้งนี้ แอมเวย์ยังเอาใจคนทันสมัย เร่งผลิตสติกเกอร์ลาย คาดจะปล่อยให้ใช้บริการได้ในเร็ววันนี้ค่ะ